ทางเดินที่หลวงปู่เณรคำบอกให้ ซึ่งเป็นช่องทางเล็กๆ มีเพียงทางเดียว แต่เดินสบาย เพราะมีเชิงเขาทั้งสองข้างขนาบไว้ ไม่ให้เดินออกนอกเส้นทาง แต่พระภิกษุก็แปลกใจว่าใครหนอมาเดินแถวนี้ ถึงมีทางที่ราบเหมือนมีคนใช้ทางนี้อยู่ตลอดเวลา ยิ่งเดินลึกเข้าไป ยิ่งไม่มีทางอื่นอีกเลย เพราะภูเขาขนาบข้างสูงขึ้นเรื่อยๆ บีบให้พระภิกษุไม่มีทางเลือกอื่นที่จะเดิน ท่านก็เดินไปเรื่อยๆ อย่างรวดเร็ว จนมาถึงทางตันเป็นภูเขา ซึ่งท่านสังเกตพื้นดินตรงทางเดินไปนั้น เหมือนพื้นดินต่ำลงไปเรื่อยๆ เช่นกัน โดยมีเทือกเขาสูงใหญ่ขวางหน้าอยู่ พระภิกษุก็หาทางที่จะเดินผ่านภูเขาลูกนี้ให้ได้ ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณสัก 17 นาฬิกา อยู่ในป่าก็มืดแล้ว แต่ก็มีความลังเลอยู่ในใจว่าเราเดินมาผิดทางหรือไม่ ถ้าจะกลับก็ทำให้เสียเวลามาก พระภิกษุจึงตัดสินใจเดินทางเดียว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เส้นทางที่เดินนั้นรู้สึกว่าจะต่ำลงไปเรื่อยๆ ภูเขาสูงชันขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน จนในที่สุดก็กลายเป็นอุโมงค์สูงบ้าง ต่ำบ้าง บางทีก็ต้องเดินก้มหัวลง บางทีถึงกับต้องคลาน บางที่ก็โล่งโปร่งมองเห็นดาว เดินไปได้ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า พบต้นไม้ใหญ่มาก ประมาณ 20 คนโอบและสูง ลำต้นตรง ไม่มีกิ่งก้านมากนัก สูงประมาณ 60 เมตร หรืออาจมากกว่านั้น พระภิกษุก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วแต่ทางจะพาไป จนไปพบกับหนองน้ำกว้างประมาณ 10 เมตร พระภิกษุก็เลยหาที่ปักกลดห่างออกไปประมาณ 100 เมตร เพราะเกรงว่าถ้าปักกลดใกล้กับหนองน้ำอาจจะมีสัตว์ป่าลงมากินน้ำจะทำให้ไม่พอใจ จึงปักกลดห่างออกไป ยามรัตติกาลค่ำคืนอันดึกสงัดนี้ พระภิกษุยังหาคำตอบกับตัวเองไม่ได้เลยว่า ขณะนี้ท่านอยู่ณบริเวณใดของประเทศนี้ อากาศอันแสนหนาวเหน็บจนเข้ากระดูกทำให้เย็นชาไปทั้งตัว พระภิกษุถึงกับอุทานขึ้นในใจว่า สงสัยตัวกูจะต้องกลายเป็นมนุษย์น้ำแข็งแน่ ถ้านอนที่นี่คงต้องนั่งอย่างเดียวตลอดทั้งคืน พอเวลาดาวช้าง กลับหัวจะตกดินประมาณตี 3ถึงตี 4พระภิกษุก็ได้ยินเสียงช้างร้อง เหมือนมันตกใจ ดังสนั่นไปทั่วทั้งป่า เสียงนั้นดังมาจากทางหนองน้ำเหมือนร้องขอความช่วยเหลือ ดังโหยหวนและเบาลงเรื่อยๆ เหมือนคนใกล้ตาย ใจก็คิดอยากจะออกไปดู แต่ไม่กล้า เพราะข้างนอกยังมืดมาก ไม่สามารถมองเห็นทางได้ ประกอบกับน้ำค้างหนาจนเป็นแม่คะนิงและไม่แน่ใจว่าเป็นช้างจริงหรือไม่ ท่านจึงไม่ออกมาดู รอจนสว่าง และเวลาประมาณ8 โมงเช้ากว่าๆพระภิกษุท่านก็เดินไปที่หนองน้ำระหว่างที่กำลังมองหาทางที่จะลงไปตักน้ำและก้าวเท้าขวาลงไป จู่ๆก็มีสิ่งประหลาดโผล่ขึ้นจากกลางหนองน้ำอย่างกระทันหัน พระภิกษุเองตกใจถึงกับนั่งจนก้นจ้ำเบ้ากระแทกพื้น แต่กลับมานั่งสมาธิทันที โดยอัตโนมัติอยู่ริมตลิ่งนั้น และยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดคืออะไร สิ่งนั้นก็พุ่งจู่โจมเข้าหาพระภิกษุทันที โดยไม่รอช้า น้ำแตกกระจายออกเป็นบริเวณกว้าง พระภิกษุมองเห็นเหมือนกับท่อนไม้พุ่งเข้ามาหาท่าน ประหนึ่งจะฆ่าชีวิตท่าน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แปลกมาก ท่อนไม้ทำไมพุ่งมาหาตรงๆได้ พอพระภิกษุเองมองเห็นชัดๆก็ถึงกับตะลึง มันไม่ใช่ท่อนไม้อย่างที่คิด แต่มันเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าพญานาค ช่วงลำตัวใหญ่เท่ากับคนอ้วนน้ำหนักประมาณ 80 กิโลกรัม ส่ายหัวไปมา แลบลิ้นออกมาขู่พระภิกษุ พร้อมทั้งส่งเสียงร้องสนั่นไปทั่วทั้งป่า แก้วหูแทบแตก เสียงนั้นคล้ายกับเสียงช้าง พระภิกษุเปียกปอนไปทั้งตัว ไม่รู้อะไรเลย เหงื่อออกมาเป็นทาง จะกลัวหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ถ้ากลัวแล้วทำไมจึงไม่วิ่งหนี ไม่รู้ว่าหัวใจสติอยู่ตรงไหน จะลุกขึ้นวิ่ง ขาก็หายไปไหนไม่รู้ ยิ่งมันยื่นหน้ามาใกล้ๆ มองเห็นตัวมันเท่ากับช้างอ้วน ตัวของพระภิกษุนั้นเท่ากับนิ้วก้อยแค่นั้นเอง สักพักหนึ่งก็ได้สติกลับคืนมา คิดได้ว่า มึงพุ่งมาจริงๆ กูก็จะหลบทางนี้ ธรรมชาติของจิตท่านเรียกว่าหทัยวัตถุ ซึ่งมีอยู่ในจิตเล็กๆ แต่ท่านก็นั่งสมาธิอยู่ แต่ไม่มีสติ เมื่อสามารถตั้งสติได้ แล้วก็แผ่เมตตาในใจออกไปให้กับพญานาค นานประมาณสัก1 ชั่วโมง เหงื่อของพระภิกษุก็เย็นลง ใจนิ่งขึ้น ไม่ตกใจ ไม่กลัวตายแล้ว พร้อมกับถามออกไปว่า ท่านไม่เคยทำร้ายมนุษย์ไม่ใช่หรือ อาตมาเป็นพระภิกษุมาแสวงหาสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลงทางเข้ามายังหาทางออกไม่ได้ ท่านช่วยอาตมาหาทางออกจะดีกว่า และอาตมาก็จะได้ไม่รบกวนท่าน เพราะชีวิตทุกคนในโลกย่อมมีโอกาสหลงทางได้ เมื่อมีผู้ชี้ทางให้แล้ว ก็จะต้องทำให้ถูกทาง ไม่ใช่หรือท่านพญานาค ท่านก็จะได้บุญมากด้วย เพราะท่านก็จะได้ชื่อว่าชี้ขุมทรัพย์ให้อาตมา พระภิกษุพูดกับพญานาค ซึ่งสงบฟังอย่างตั้งใจ พระภิกษุเองเห็นเป็นโอกาสเหมาะ เพราะพญานาคสงบเย็นลง จิตของท่านสั่งการทันทีโดยอัตโนมัติ ท่านเทศน์ต่อทันทีว่า ชีวิตของสรรพสัตว์ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดมาอย่างทรมาน ก็เพราะความหลง โดยใช้ปัญญาไปในทางที่ผิด แต่กลับคิดว่าถูก เพราะทิฏฐิความยึดในตัวตนมากเกินไป จึงทำให้ทุกข์เกิดขึ้น บางครั้งพอมีสติสัมปชัญญะ ก็จะไม่กล้าทำบาป ทำความชั่ว ไม่พูดโกหก หลอกลวงตัวเองและผู้อื่น แต่อย่างไรก็ตาม ความเป็นจริงก็คือความจริง ไม่เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นท่านก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเสีย แล้วมาปฏิบัติธรรมตามโอกาส ตามฐานะที่ท่านเป็นอยู่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญสัตว์ที่ทำผิด แล้วย่อมรับความผิด แล้วหันกลับมาทำดีให้ถูก ว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ชาติภพต่อไปจะไม่ได้ทรมานยาวนานอีก พญานาคนอนสงบนิ่งประหนึ่งว่า สดับฟังอย่างตั้งใจ และร้องไห้ น้ำตาไหลออกมา จากนั้นค่อยๆจมลงไปในน้ำ แล้วหายไป ในชีวิตของพระภิกษุที่ผ่านมา ไม่เคยพบเจอพญานาคเลย และท่านก็ไม่เคยกลัวอะไรเลย นอกจากความตาย แต่สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ท่านได้รู้จัก และได้เห็นคำว่าหทัยวัตถุว่าเป็นอย่างไร ไม่ได้เห็นแล้วคิดเอาเอง แต่เห็นความเป็นจริงที่ฝังรากลึกลงอยู่ในจิตเดิมๆของสรรพสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ที่ต่างพยายามดิ้นรน หาทางให้ตนเองหลุดพ้น หรือห่างไกลความตาย ความสะพรึงกลัวต่ออันตรายที่จะมาทำลายชีวิตของตนเอง เมื่อพระภิกษุเห็นดังนั้นแล้ว ก็รีบกลับไปยังกลดของตนเอง ด้วยภาพที่ติดตาอยู่ตลอดเวลา และท่านก็เก็บกลดเดินทางต่ออย่างระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิม เพราะทราบดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้านั้นมีมาก ท่านมีความรู้สึกลึกๆว่า ท่านไม่ได้เดินอยู่ในดินแดนมนุษย์ธรรมดา แต่ท่านก็ไม่รู้ว่าท่านอยู่ณที่ส่วนใดของโลก และท่านก็มาระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์พ่อแม่ตลอด ทั้งเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้เดินทางปลอดภัย พระภิกษุเดินไปเดินมาอยู่เป็นเวลาที่ยาวนาน ก็ไม่พ้นป่าดิบสักที เป็นเวลาตั้ง 7 วันแล้ว อาหารบิณฑบาตก็ไม่มี ท่านก็เลยตัดสินใจว่าต่อไปนี้จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเป็นที่ของใครอาตมาก็ขออนุญาตด้วย แล้วก็นั่งอธิษฐาน นั่งสมาธิ ท่านนั่งไปประมาณสัก 5 ชั่วโมง โดยไม่ลุกเลย จิตของท่านก็สงบเยือกเย็นมากขึ้น จนเข้าสู่องค์ฌาน เมื่อออกจากสมาธิแล้ว ท่านก็ทราบว่าจะทำอะไร พอได้เวลาสว่าง ท่านก็ทำกิจทุกอย่างจนเสร็จ แล้วก็นั่งสมาธิ อธิษฐานบาตรและอุ้มบาตรออกบิณฑบาตได้ข้าวมา 5 ทัพพี แล้วก็กลับที่พัก ข้าวที่ท่านได้มานั้น มีลักษณะเหมือนข้าวหอมมะลิ แต่เมล็ดยาวกว่ามาก ออกสีขาวขุ่นนิดหนึ่ง มีกลิ่นที่หอมแบบมีพลัง เมื่อฉันแล้วรู้สึกอิ่มเป็นเวลานานหลายวัน พอฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านจึงเดินทางต่อ โดยไม่รู้จุดเป้าหมายว่าจะไปที่ใด ท่านก็เดินผ่านป่าเขาสูงต่ำไปเรื่อยๆ โดยไม่เหน็ดเหนื่อยเลย อีก 3 วันต่อมา ท่านได้พบกับพระผู้เฒ่าชรารูปหนึ่ง สังเกตดูรูปร่างเนื้อหนังแล้ว อายุประมาณ 90 กว่า ขณะที่พระภิกษุคิดคำนวณอายุท่านอยู่นั้น พระผู้เฒ่าก็พูดขึ้นมาว่า เราไม่ได้อายุ 90 กว่า เราอายุ 2,000 กว่าปีแล้ว พระภิกษุก็นึกในใจว่า พระอะไรชอบโกหก ท่านก็ตอบขึ้นมาว่า หลวงปู่ไม่ได้โกหก เป็นพระโกหกไม่ได้ ที่ผ่านมานั้น พระภิกษุเจออะไรมาบ้าง ท่านก็พูดเหมือนท่านอยู่ในเหตุการณ์จริงทุกอย่าง พระภิกษุจึงก้มลงกราบท่าน เพราะพิจารณาจากการสนทนาแล้ว ไม่ใช่เสือสมิงแปลงตัวมาแน่นอน พระผู้เฒ่าก็พูดขึ้นมาว่า แถบนี้ไม่มีเสือสมิง แต่ที่ท่านผ่านมานั้นเป็นเมืองพญานาคเขาอยู่กัน และหลังจากนั้นหลวงปู่ก็ชี้ทางบอกว่าให้เดินไปทางโน้น พร้อมกับชี้มือบอกแล้วก็พูดว่า ภาวนาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีทางเดิน พระภิกษุก็กราบลาพระผู้เฒ่า แล้วก็เดินธุดงค์ต่อ โดยไม่ทราบเลยว่าท่านสนทนาอยู่กับใคร ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ท่านจะไม่ถามชื่อใคร และท่านก็ไม่ชอบยุ่งกับใคร เมื่อท่านเดินทางมาเรื่อยๆ แล้วก็เจอทางเดินที่สะดวกขึ้น เพราะไม่มีต้นไม้หนาทึบ ขณะที่ท่านเดินอยู่ ปรากฏว่ามาเจอกับพญาเสือใหญ่สามตัว ยืนสงบนิ่ง ตาจ้องมองมายังพระภิกษุหนุ่ม ยืนนิ่งไม่ยอมหลีกทางให้ ตาจ้องมองเขม็งเอาจริง ตามสัญชาตญาณสัตว์ป่า พระภิกษุหนุ่มก็ยืนสงบนิ่ง จิตใจไม่หวั่นไหว พูดกับพญาเสือว่า อาตมามาจากข้างหลังจะไปข้างหน้า หลีกทางให้ด้วย ท่านก็จ้องมองตาพญาเสือ พร้อมกับแผ่เมตตาให้เทวดาที่รักษาเสือ และส่งความรู้สึกให้เสือได้สัมผัสประมาณ1 ชั่วโมง พญาเสือเจ้าป่าก็หลีกทางให้ บางทีเสือเหล่านี้อาจจะไม่ใช่เสือก็เป็นได้ การเดินธุดงค์นั้น ลืมสติเมื่อไหร่ ก็จะได้เจอกับเจ้าป่ามาเตือนทันที ฉะนั้นพระที่อยู่ในป่าลึกจึงมีการสำรวมระวังมาก เพราะทุกย่างก้าวคือชีวิตที่ต้องแลกมา และพระภิกษุนั้นท่านก็เดินอยู่ในป่าดงดิบแห่งนี้ นานถึง 20 วันเต็มๆนั่นเอง